อ่าเรื่องฟุตบอลเนี่ยวุ่นเหลือเกินครับสมาคมฟุตบอลตอนนี้ปวดกระบับมากเลย
ทำไมฮะ
พลว่า
ไม่มีเฮดด้วย
ว่าที่พลตรีวรวุฒิทองศรีงามครับนึกว่าจะอยู่แล้วมันไม่มีปัญหา
สบายสบายไง
โอ้โห
ช่วงนี้กลับงานเยอะเลยนะ
เจอ หลายเรื่องเลย อืม
อืมพี่หลอพี่หลอ
โดยเฉพาะ
เจอเจอเรื่องเลือกตั้งก่อนสะเทือนทุกสัปดาห์
เลขา อ่า เออ
เอ่อ
เจอเรื่องเอ่อ
กรรมการกลาง
บีซี
บี ซี เทโร
อ่า กับแบงคอก
กับ แบงคอก
ครับ
แล้วก็มาเจอเรื่องสตูลอีก
โอ้โ
เออ
โอ้โห
ห
คือ บี ซี นี่ก็งงครับ
ฮะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยเขา
ชนะ
แพ้เขามาอุทธรณ์เขามามาประท้วง
เตะแพ้ อ่า
เขามาประท้วงแล้วเขาก็
ว่าผิดกฎการเปลี่ยนตัว
อืม
แล้วเขาก็ชนะ
แล้วก็ก่อนก่อนที่จะชนะนี่นะ
อืม
แบงคอกก็มาคัดค้าน
อืม
แล้วก็มีพรรคพวกมาอีกห้าสโมสร
โอ
โอ
เนี่ยที่จะตก้ชั้น
้
เออ
โอ้โห
แล้วยังไงมาตัดสินให้ บี ซี
ชนะไปก่อน
ได้แต้ม
ชนะได้แต้มสามแต้ม
แล้วหลังจากนั้น
อ่ะ
อุทธรณ์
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 ในกฎข้อเดียวกัน
เออ
แบงคอกชนะอีก อะไรเนี่ย
คณะกรรมการคนละชุดเลยครับ
คนละชุดด้วย
ชุดเดียวกันเลยนะ
คนละชุดคนละชุดคนละชุดกัน
โอ้ชุดอีก เอาแล้วกฎล่ะ
อุทธรณ์ก็อีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
คณะกรรมการอีกชุดหนึ่งแล้วอุทธรณ์มาอีกชุดหนึ่งแล้วก็งง
โอ้
ครับ
มากเลยครับ
เออ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วตอนนี้เนี่ย
หืม
อืม
ทาง บี อี ซี ครับเขาก็ฟ้องศาลปกครองสูงสุด
อืม
มีแนวโน้มครับ
จะกลับมาให้ บี ซี ชนะอีก
ศาลปกครองสูงสุดให้ บี ซี ชนะพบแบงคอกไปฟ้อง
ไปฟ้องศาลปกครองสูงสุด
อีก
สูงสุดชุบแป้งทอด
กว่า
เออสูงสุดกว่า
อืม
อ่า
เออเออ
อืมนะฮะ
ไม่มีแล้วสูงสุดที่เดียว
แนะนำให้ไปฟ้องศาลปกครองต่ำสุดก็ได้ นี่สูงสุดแล้วไง
สงสัยต้องไปศาล
เอากลางหน่อยดิเอา
เออ
ไป
กลางกลางสุด
กลางสุดเออ
กลางสุดหรือไม่ก็นู่นเลย
อืม
ศาลไคฟง
โอ้
เปิดมี
เอา
<laughs> ชอบมากเลยดูทุกวันเลย
โอ้
เออ
อืม
แล้วสตูลครับ
อืม
อืม
ก็โอ้โหเหตุการณ์ที่ไปทำประชาทัณฑ์กรรมการเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดไง
อื
อืม
ด้วยอารมณ์แบบเขาเรียกน้ำผึ้งหยดเดียว
ม
ครับ
ไม่ไอ้นี่ไม่ได้เป็นหยดเดียวนะ
น่าจะมาทั้งลังครับ แต่ว่าก็เป็นบางส่วนนะแฟนบอลสตูล แต่ว่าผมชอบพี่สำลิดมาก
บางส่วนบ้าอะไร
บางส่วนไม่ไม่หมด
วิ่งทั้งอัฒจันทร์เลย
เฮ้ยใจเย็นๆมาไม่หมด
เหรอ แล้วท่านท่านตำรวจท่านตำรวจท่าน
เออ แล้วไอ้ไอ้เดี๋ยว
แม่ ดวงจันทร์วันนี้ดีจัง
ส่วนในเจ็ดคนที่มา
ตำรวจเล่นลายครับตำรวจเล่นลาย
ไม่ถ่ายคลิป โดนแน่เลยแล้วแล้วเจ็ดคนที่เข้ามาดูแลไปไหนครับ
ตำรวจบอกว่า
มาดูแลกับใครครับ
มาดูแลกรรมการ
นี่ผู้จัดการสตูลบอกเลย
เออ
มีกรรมการชื่อดัง
อืม
มีครับดังดังนั่นดังสอพลจิตนักมวยนะ
เหรอ
โอ้ดัง
พันกรเหรอ
เออนักร้องนัก
อะ
เออ นัก
ร้อง
ดังพลากร
ร้องก็ชื่อดังเออ
เออมาอยู่มาข้าง
มีนะ มา
เอาตัวย่อ มีตัวย่อ
ตัวย่อ
ๆอืม
อืม
ถอถุง
โอ้โห ดีฟันปลอมไม่หลุดมา
เหรอ
ขอถุง
ขอถุงนี่มัน
อืม
ทนงเหรอฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่ชื่อเหมือนกับสิทธิ์โบเบ้อะ
ใช่ อ๋
อ๋อ
ถ้าใบ้อย่างนี้อย่าใบ้ดีกว่า
อ
ทำไมอย่างนี้อย่าบ่อย
แหมอ๋อพร้อมกันเลย เออ
นี่ไม่ใบ้เลยครับ
เลย
คือ
บอกเลยดีกว่า
เอางี้อาหารที่ที่ยังกินไม่หมด
อืม
เข้าตู้เย็น
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
อ๋อของเหลือ
คนบ้าอะไร
อาจารย์ของเหลือ
คนบ้าอะไรที่ของเหลือ เออ
อ่ะ
ครับ
อืม
ไม่เท่าไหร่
อืม
มีชายฉกรรจ์หน้าเหี้ยมเลย
โอ้โห
นายเยี่ยม
ลำ
ดีนะมี
นะ
ปึ๊ก
มอม้าด้วย เออ
ยืนปึ๊กเลยเขาไปถามว่าพี่มาทำไมครับ
อืม เออเออ
ไม่รู้
เขาบอกว่าเอ้า
ตอบมา
เออ
ก็ไปมาสนามบอลแล้วคงไปดูเปตองเนี่ยมึง
เออ
ก็มาดูบอลไง
อืม
อ่า
เออ
หน้าเหี้ยม
แล้วยืนมองงี้เลยนะมอง
เออเออ
แล้วทำไมน้องเฮ้ย
อืม อ่า เสร็จปุ๊บตอนมี
มาเจ็ดคนนะเว้ย
เอ่อตอนมีเรื่องเป็นไง
เออเออ
เขาก็ถอยเว้ย
เออ
พอมีเรื่องกรรมการไปทางนู้นนะไอ้เจ็ดคนเนี่ย
เออ ไปแนบเลยออกก่อนเลย
นู่นเลย
จะโดนแน่
ไปถึงหาดใหญ่ยังไม่รู้เรื่องเลยกรรมการสามคนโทรถามพี่พี่อยู่ไหนครับ
อืม
อ๋ออยู่หาดใหญ่
มารับผมหน่อยอ๋อพี่กำลังเข้าหาดใหญ่แล้วน้อง อ้าวบอกละ
ไอไอกรรมการสำรองดีมากเลย
ทำไมฮะ
ผมเนี่ยเอาใจช่วยทีมสตูลมาตลอดเลย
โอ้
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวผม
เนอ
ดูไอกรรมการคนนี้คนเดียวไม่เกี่ยวผม
ส่วนกรรมการคนที่เป่านี่หลับอยู่ครับโดน โอ้โห
เนี่ย แล้วก็ให้พูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้พูดอะไรตัวรอดก่อน
ตื่น
เรื่องมีเยอะแยะไม่พูดบอกอ๋อผมรับงานมาครับ
ช่วยขอนแก่น
มันจะช่วยดีขึ้นไหมเนี่ยแล้วขอนแก่นเขาเสียนะ
ซวยเลย เออ ขอนแก่นเขาก็เออ
เขาก็บอกว่าเขาเสีย
กองเชียร์เขาก็ยั่วนะ
เออ
อืม
ก็บอกไม่ได้น้องพูดคนเดียวไม่ได้ต้องเรียกพี่คนที่นอนอยู่มาพูดด้วย
นั่งกันนอนครับจริงๆอะตื่นนานแล้ว
กันสะกิด
แกล้งตายแกล้งตาย
อ้าวเขาเป็นเรื่องกลับไป
ต้องมีแกล้งตาย เลย
ถูกตายแน่
ไม่
แล้วหลีบิงบอกไงหลีบิงบอกไงเนี่ยไอ้กรรมการเนี่ยถ้ามันไม่วิ่งนะไม่โดนหรอก
ตอนแรก เออ
ฮะ
ถ้าไม่วิ่งเอาว่ากองหนักกว่าเดิม
มีอยู่คนหนึ่งนะ
นะ
คน คนแรกโดนหลับไปแล้ว
เออ
คนที่สองวิ่งไปทางนู้นไอ้คนที่สามวิ่งสวนมาเลย
นะ สวนก็ให้มันมาแสดงว่าฝั่งนู้นมันมีอันตรายเหมือนกันสิฮะ
โอ้โห ผมเจองูวะวิ่งไป วิ่งกลับมา
ฮะ
เป็นเรื่องขับไม่ได้เขาซีเรียสจบ
เราก็คุยมันสบายๆ
เออเขาโดนลงโทษครับโอ้โหหนักไปนะ
เออ โอ้โหแต่โทษผมว่ามันหนักไป หนักไปสามปีเกินเออ
เออโอ้โหแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขออุทธรณ์
แล้ว เขาก็เขาก็ในส่วนของของสตูลโดนลงโทษเขาก็โอเคนะแต่ในส่วนของกรรมการ
อืม
เออ
แล้วมันจะยังไงบ้าง
กำลังจะสอบต่อ ระหว่างเราอัดรายการเนี่ยเขาจะสอบกัน
อ่า
มัน
ต่อ
กรรมการต้องสอบก่อน
ก็ต้องแบบให้ชัดเจนนะเพราะว่า
ใช่เพราะว่าคุณพูดอย่างนี้ไม่ถูกไง
อ่า
เออ
เออ นะครับ
คือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดก่อนหน้าเท่าที่จำได้ก็คือทีมนครปฐม
เออเออ
เมื่อห้าปีแล้วครับ
ก็ไม่พอใจเนี่ยโอ้โหเขาไปล้อมมาแล้วก็คือนั่นก็คือประธานสตาฟโค้ชเจ้า
อืมอืม
อืม อันนั้นครบ
หน้าที่
เออครบ
เอาปืนออกมาด้วยนะควัก
เออ
อืม
ปืนโอ้โหฉันหนักมาก
โอ้
วิ่งไม่ออกเลยอะ
วิ่งไม่ออกอันนั้น
เออ
เพราะว่าถ้าวิ่งหนีคนเดินทันถ้าไม่รู้ปืนเนี่ยไม่ทันนะ
วิ่งไม่ออก เออ ไม่ทันเออ
ก็ถึงไม่โดนไงถ้าวิ่งอะโดน
ไม่โดนบ้าอะไรโดนแล้วปืนตีหัว
ครั้งนั้นเนี่ยสองปี
เออโดนสองปีเลย
เออ แต่ครั้งนี้มันสามปีไม่ไหวนะครับ
อักระดี
ก็เขาถืออย่างนี้อยู่กรรมการเขาบอกงั้นผมขอลงโทษตัวเองแล้วกัน
เออ อืม
โอ้อย่างนี้เลยดีกว่าพี่ไม่ต้องทำผมทำเองเลย
พี่อย่ายิงผมให้ผมยิงเองตัวเองดีกว่าครับ
โดน โดนแน่
ผมจัดการผมเองดีกว่า
อ้าว
อืม
ใช่ผมทำอะไรก็ได้ครับพี่
ขับผ่านนครปฐมไม่ได้
สามปีแรงไป
แรง
แรง
คุณ
ไป
เกิน
วิมล ไปพิจารณาใหม่ เ
ใช่
อืม
พราะว่านักบอลเขาไม่ได้เกี่ยวเลย
เออ
ทีมเขาไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
นักบอลเขาเขาเขาได้แต่ผลักส่งไปน้องไปเลยไปเลยไป
ใช่ เออ
แล้ว
ไป
คุณตำรวจเขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
<laughs> ไม่
คุณตำรวจก็
เออ ตำรวจเล่นไลน์
คือคืออย่างเงี้ย ลักษณะโทษอย่างเงี้ย
อืม
การป้องกันหละหลวมอะไรต่างๆ เนี่ย ทีมเนี่ยมันก็มีส่วนแต่ว่าส่วนไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่น่าจะ
คือจริงๆแล้วอย่างเงี้ยก็คือไม่
อย่างนี้ต้องห้ามคนดูไป
ไม่ให้เขา เอ
เ
อเตะในบ้านโดยไม่มีคน
คนดูไป
ออ
ดู
เตะห้ามเตะในบ้าน
ครับ
อ่า ไปย้ายไปที่อื่น
คือทีมคุณเนี่ยสามปีหรือสองปีเนี่ยคุณห้ามเตะในบ้าน
สมมติว่าเขาไปเตะสงขลาซะ
คุณต้องไปเตะสนามเป็นกลาง
จากสตูลอ่า
ปีหน้าก็ห้ามเลยฮะ
ใช่
เออ
คืออย่าห้ามเขาแข่งเพราะว่านัก
อืม
เออ
บอลอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวเราไปลงโทษโอ้
คือ
แต่ที่เสียหายที่แปลกมากเลยนะ
โหนะ ว่า
จะแบนเขาสามปี
เออ
แต่เหลือสามนัดให้เขาเตะต่อ
เออแล้วเตะ
อ้าว
เออเขาจะเตะ
แล้วใครก็จะเตะวะ
เขาจะมีกำลังใจอะไรอีกอะ
เออ
ไม่ไม่คือจะเตะเพื่ออะไร
เออ
โหด
เพื่อ
ใช่
มากโหดร้ายเกินไปโหดเกินไปนะผมไปทบทวนนะ
เออนี่โหดอะโหดโหด เออ
คุณไปทบทวนเลย
ครับ
ก็คือ
นะ
อย่างน้อยก็คืออ้าวสองปีถึงสองปีเตะได้แต่ห้ามเตะสนามนี้
เออ
เออ
อย่างนั้นดีกว่า
ดีกว่านะ
แหมคำเนี่ยเขาต้องไปแบบคือมันมันมันดูแล้วไม่มันไม่ไม่
เออ
make sense นะ
เอ้ยโอ้
ไม่ make sense อ่ะ
แปลว่าอะไร make sense
เออ
เออแปลว่าอะไรนะ make sense เนี่ยเออ
อ้าว
ไม่รู้
คือแบบห้ามเตะ แต่เหลืออีกสามนัดต้องเตะ
เออ
ครับ
แล้วจะเตะไปทำหมวยอะไรฮะ
คือเออมันค้านกันไป
อื ม
เออแบบ
ครับ
เออ ครับผม โห วันนี้ยั่วนะเนี่ย
นะ
โมโหมาก
อย่าให้โมโห เออ
กรรมการก็ไม่มีเซนส์เลย
ผมเนี่ยขอเป็นในกรรมการนี่ดีกว่า
อืม
ผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้นี่
อ่า
เออ
เลย นี่มันเป่าอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
คือผมนะหยิบขึ้นมามา โยกเยกเออ
<laughs>
น้ำท่วมฝั่งเลย
โดนเลย
โอ้โห
อ่ะพอละเรื่องนี้ไปดูภาพสวยๆงามๆดีกว่ามิก้าชูนวลศรีครับ
อ๋อ อะไรครับ อื
ครับ
ม
ปล่อยภาพหวานกับดาราสาวเทย่าโรเจอร์
โอ
โอ้ รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
้
นานมาแล้ว
ผมก็ไม่รู้จักฮะ ผมก็ไม่รู้จักไม่รู้จักเทย่าเลย
ไม่รู้จักเทย่าเหรอ เทย่าเนี่ยดังมานานแล้ว ดังตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
อ๋อ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยคือเทย่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ก็เซ็กซี่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ เทย่าเนี่ยนะอืม
อ่า เทย่าโรเจอร์ส อืม
เป็นอะไรกับเบนดอนโรเจอร์ฮะ
เอา
เป็นหลาน
เหลน
แล้วฮะ
ไม่เกี่ยว
เหลนเหลน
อืม
อ่า
อืม สวยสวย เทย่าเทย่าคือเป็นผู้หญิงเซ็กซี่เหมือนลูกเกดอ่ะ
สวยนะ
อ๋
โอ้อุ้ย
เอ อ
อ
มีรักยิ้มด้วยมีรักยิ้มด้วยโอ้โหแล้วมิก้านี่ชูนสีหน้านี่เล่าลาว
strong อื ม
เอาไปพูดอย่างนั้นได้ไงหน้าเขาหล่อจะตาย
เอ้ย โดนแน่เลย
เออ
ไป
เออ
โอ้อยู่ handsome มากเลย
เอ
เออเออ
บึกบึกบึก
อ
เออเออ
อุ้ยแล้วแม่ไปจับเอวก็อย่างนั้นเหรอ
ไม่ก็คือแค่ถ่ายรูปแล้วก็เดิน
ถ่ายรูป
เดินไป
อ๋อ
โอ้หน้าตาเขาหล่อ
นี่นี่ก็คือเป็นการไปออกเดทกัน
หน้า
เดทเดท
หน้าตาเนี่ย
อ๋อผิดช่องขอโทษ
มิก้านี่หน้าตาเหมือนไม
ไอ้นี่ก็ไม่ทักเลย
กำลังจะบอกว่ามิก้าเนี่ย หน้าตาคล้ายๆเหมือนอาร์โนลด์ชวาร์เซเนก
โอ
โอ้
เกอร์
้
โหพลิก
เล็ก
ไม่ใช่
พลิก
ตอน
เจมส์
ไป
หนุ่ม
บอนด์เดนเนลเคล็กนะ
พลิกมา โอ้เจมส์บอนด์ชอบป้าครับ
ๆไม่เหมือนเหมือน อาร์โน
อ้าว
ไม่น่าไปดูเลย
โอ้นี่ตอนถ่ายแบบของ
ยืด
เออ
แกนะ
เยื้ออย่างที่พี่สมชายบอกจริง
เออเหรอเหรอ
นี่ตอนมิก้าตอนถ่ายแบบนะ
ไม่ใช่ อันนี้เทย่า
รอเทย่านะฮะ
ถ่ายนกยูง
เทย่ามีลักยิ้มด้วยนะ
ถ่ายนกยุง
อ่า
เฮ้ยทำไมโอ้โหหน้านี้ไม่สวยเลยอ่ะ
อืม คือแบบ
ปากหนา
เป็นเป็นบาง
ไม่ไม่
มากเลย
จังหวะ
ปากกว้างนะ
จังหวะ
เป็นบางจังหวะ
เป็นบางจังหวะ
น้องไปทำปากหน่อยแล้วกัน
เออ
คิ้วหนาเลยนะฮะ
เหรอ
คือเล่นหนังมาหลายเรื่องแล้ว แต่
อะไรบ้างครับ
อ๋อ
ว่าส่วนใหญ่เธอจะเป็น เอ่อ เดินแบบ
อ๋
อ๋อเดินแบบ
อืมเป็นนางแบบ
อ